สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาที่อำเภอบ้านตาก
อ่าบ้านตากจังหวัดตาก
จังหวัดตาก อันนี้ใช้หลังคาผนังปิงปอง หมดเลย
อ่า
อ่า
ใช้หมดเลย
อ่าเป็นไงเย็นไหมป้า
เย็นสบาย ไม่ต้องเปิดแอร์ถ้านอกจากจะร้อนแล้วจะเปิดแอร์แค่ครึ่งคืนก็ปิดแล้วแต่ใช้พัดลมเอา
เออ เออ เออ
พัดลมก็เย็นแล้ว
อ๋อแล้วฝนตกได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวป้าพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อย แต่ข้อสำคัญเนี่ย ข้อสังเกตนะท่านผู้ชมผมย้ำนักย้ำหนาเนี่ย เขาไม่ต้องตีฝ้าข้างใช่ไหมไม่ต้องตีฝ้าข้างนอกใช่ไหม
เออ ไม่ต้องใช้ฝ้าแล้ว
เออแล้วข้างในก็ไม่ต้องตีฝ้าเดี๋ยวมาดู
อ่า
ไอ้เรื่องฝ้าเนี่ยต้องเย็บเน้นเลย มันมันมีฝุ่นไปกองอยู่หลายๆปีก็มันมีฝุ่นไปกองอยู่ข้างบนเยอะๆใช่ไหม
อ่า
แล้วเวลานั้นเราก็ระเหยลงมาใส่เรา เนี่ยปิงปองถึงแนะนำป้าว่าไม่ต้องตีฝ้าอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่มีฝุ่นไปกองไว้อยู่บนหัวเรา ใช่ไหมป้า
เนี่ยเย็นอากาศเย็นเข้ามาหน่อยเนี่ย
ใช่ไหม เออเนี่ยมาเนี่ย
เข้าไปเลยจ้าเนี่ย
เออเย็นจริงๆว่ะ
เย็น
อ่า
แค่เขาเปิดพัดลมก็ใช้ได้แล้ว
เออเห็นไหมนี่อีกนี่เนาะแล้วใครเป็นคนเจอเจอผมเนี่ย เจอเจอปิงปอง ลูกชาย
ลูกชายดูอ๋อก็
ที่ที่ไหน ลูกชายอยู่ออสเตรเลีย
เออคนที่ออสเตรเลียน่ะเขาดูในหา ยูทูบ แล้วเขามีคนรู้จักที่ทำงานด้วยกัน
อ่า
เขาบอกว่าใช้ดีเออเขาก็แนะนำไปก็ลองไปลองดูลองดูว่าก็มาคุยกับแม่แม่มันมันคงจะดีนะแม่เราไม่ต้องติดฝ้านะแม่เออใช้ผนังก็ได้ใช้นั้นมันก็จะเบาเงินเราไปเยอะเลยแม่บอกว่าอีก
โอ้ เออ โอ้เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ลูกชายทำงานอยู่ออสเตรเลีย โทรมาให้คุณแม่ที่อยู่จังหวัดตาก ให้คุยกับช่าง ช่างก็คุยกับผม ไปซื้อมาทำอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
เออเออ
ก็เลยวิ่งมาถามเนี่ย ยายเนี่ยว่า
ดี เย็น
ใช่ไหมเออ
เนี่ยก็ก็รู้แล้วว่ามันเย็นเนี่ย
ใช่ไหม
เออแค่นั้นก็แค่เปิดพัดลมตัวเดียวมันก็สบายดีแล้วจังหวัดตากนี่มันร้อนอยู่แล้วมันก็เนี่ย
เออ เออเนี่ยผนัง เนี่ยผนังนี่ใครใครเป็นคนเลือกเนี่ยลายไม้สวยเนาะลายไม้สักเนี่ยนะเนี่ย
ลูกเขยก็ลูกสาวนั่นแหละเขา
ลูกเขยกับลูกสาวอ๋อ
เออเขาเรียกของเขาเอง
อ๋อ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 อ่าเนี่ยอีกเนี่ยเนี่ยนี่ก็ไม้สักเนาะติดม่านอย่างสวยเลยแม่
เออเนี่ย
เนี่ย เออช่างนี่เขาก็ใช้ได้นะแหมบางคนจะไม่เคยทำหรอก ช่างบางคนน่ะเวลาเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไปทำให้หน่อยเอาปิงปองนะไม่เคยทำ ช่างบางคน
นี่ ช่างเอ็ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่างนี้ก็เห็นเขาเคยทำเลยเนี่ยเขาก็ทำเนี่ย
เขาเคยทำช่างเอ็มเขาเป็นช่างอยู่แล้วผู้รับเหมาอยู่ทุกวันเป็น
เออ
เป็นพ่อ พ่อเลี้ยงของของก๊อฟที่มาทำนี่แหละช่างเอ็มมาช่วย
โอ
แล้วก็
้
ช่างยันนี่ไม่เป็นนะครั้งแรกนะ
ยายขอเข้าห้อง
เออแล้วก็มาสอนกันแต่วันนี้ช่างยันทำได้แล้ว
มันมันมัน ไหน ถ่ายถ่ายได้หน่อยนะ เนี่ย
โอ้โหที่นอน
ไม่เป็นไรธรรมชาติปะโท
ที่นอนนี่มุนะ
เออเนี่ยเขาติดม่านติดอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สองพี่น้องแหละ
เออ
เออเย็น
เนี่ยเขาเข้าเขาเย็บแค่สองมุมจบเลิกกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยช่างเขารู้งานเลย เนี่ยพี่ไม่ต้องสาธยายมากเขาเห็นคลิปเห็นอะไรเขาก็ ทำได้เลยเนาะบางคนเขา
แล้ว
เออ
ก็ที่เจ้าของเขานี่เขาก็เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วกับกับพ่อน้าของเขานะ เออกับพ่อน้าของเขาแล้วเขาก็เป็นทุกอย่างเขาจะขึ้นคุมงานหมดเลยส่ง
อ่า เหรอ
เออ
โอ้
ยายเปิดไฟ
เนี่ย
เออ ไฟข้างนอกว่าเออหลับไฟอยู่ข้างนอกเออ
เออ เนี่ยโอ้โหเนี่ยนาโน ผนังนาโนนะยายเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่เมทิชีทธรรมดานะ เนี่ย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 เอามือลูบแล้วมันละมุนแล้วก็ ขึ้นลายอัดลายแคปล่ามันเป็นนาโนเคลือบอลูมิเนียมเนี่ย
อ่า
สีเนี่ยมองมองมันนี่ก็กลายเป็นเข้มๆพอมองไปอีกตรงๆก็อีกโทนหนึ่งพอมองไปอีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกโทนหนึ่งมันเป็นสามมิติ เพราะเคลือบด้วยอลูมิเนียมอัดลายนาโน
เขา คนที่เขาขี่ขี่รถตามถนนนะเขาจะแงะอุ้ยบ้านยายรองเด่นดีไม่ใช่ของไม่ใช่ของยาย
นะ
ของลูกสาวลูกลูกเคยยายมาเป็นคนมาทำอีก
เหรอ
อืม
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเนี่ย เห็นไหมฝ้าก็อันนี้ฝ้า สีขาวควันบุหรี่
เออ อ่า
ลายลายไม้เนี่ยไม่ใช่นาโนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเวลาผมพูดพูดไปในคลิปบอกอ๋อของลายไม้ไม่เห็นมันเป็นแคปล่าเลยไม่ใช่นะ ไอไอลายไม้ก็คือลายไม้ส่วนเมทิชีทเอ่อที่เราเอามาอัดขึ้นรูปเนี่ย มันเป็นนาโนเนี่ยพวกสีพวกเนี้ยมันเป็นนาโนสีขาวสีแดงสีเขียวสีมีทั้งหมดสิบห้าสี
อ่า
นะฮะ
แล้วแต่คนจะชอบใช่ไหม
แล้วแต่คนจะชอบอย่า
เออ
เสาเขาก็ใช้สี่คูณสี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะได้ไม่มีเสาล้นออกมาเพราะว่าผนังมันแค่สิบเซน แต่ข้อสำคัญเนี่ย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 ฝ้าเนี่ยสำคัญเลย มันจะได้ไม่มีที่ไปกักเก็บฝุ่นไว้ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมเป็นการบ้านนะ ว่า ว่างๆก็เอากระไดเนี่ย ปีนขึ้นไปดูบนฝ้าหน่อย แล้วเอามือไปคุยคุยดูซิว่าฝุ่นมันหนาไปเท่าไหร่แล้ว นะฮะ มันอันตรายฝุ่นพวกนี้ มันเป็นฝุ่นละเอียด
ฝุ่นเออมันเป็นฝุ่นละเอียดแต่
เออ
แล้วที่รถมันวิ่งทุกวันเนี่ยพอมันออกแรงมาฝุ่นไม่ลงใช่ไหมมันละอองฝุ่นที่นั้นน่ะมันจะขึ้นเยอะ
แต่เห็นไหมยายเขาแก่ๆยังรู้เลยคนโบราณอ่ะเห็นไหมน่ะยายแกพูดถูกนะ
เออ
เอออายุเท่าไหร่ยายเนี่ย
หกสิบห้า
อ้าวหกสิบห้าก็รุ่นพี่ผมนะเนี่ย <laughs> เออเรียกเจก็แล้วกันนะ
อืม อืม
<laughs> รุ่นรุ่นพี่ผม
หกสิบห้าปีละกา
นะ เออนี่ผมนี่หกสิบแล้ว
อ่านี่หกสิบห้า
อ่ารุ่นพี่ผมห้าปี นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัดปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยไม่ต้องไปตีมันทำไปเปลืองเงิน
เออมันจะเบาเงินเข้าไปให้มันเยอะเลย
เออ
แล้วก็พอจ้อยเวลามันก็บ่เยอะนี่ทำแค่สองเดือนครึ่งนะธรรมดา พอจะถ้าหาบ้านปูนทั้งหมดเนี่ยถ้าหาติดฝ้าด้วยเนี่ยมันจะเป็นตั้งสามเดือนสี่เดือนนะเนาะ
อ่าถูก เห็นไหมเนี่ย คนรุ่นนี้จะรู้หกสิบต้นๆจะรู้หมด
อันนี้ เออนี่มันยังเบาเบาฝ้าเข้าไปเยอะเลยเบาเงินเข้าไปตรงนั้น
เออ อ่า
เอามีหลับครับ
จิ้งจกก็ไม่ต้องมาอยู่ข้างบน
อืม
เพอเผลอเนี่ยอยู่ใกล้ป่าใกล้เขาก็งูขึ้นไปขดอยู่ข้างบนก็ไม่รู้ ถ้ามีฝ้าน่ะ เออ กันไว้ไม่ใช่โอ้โหได้ไม่ได้ตีฝ้าตีฝ้าตีฝ้าไปตีทำไม
เพราะ
พาทำให้มันประหยัดประโยชน์
เพราะว่ามันมีฝ้าในตัวความเย็นของมันในตัวอยู่แล้ว
เออนั่นน่ะแล้วมีชาวบ้านแถวนี้เขามาดูเยอะไหม
มันมี โอ้ดูเขาก็มาดูที่ว่า
แล้วแล้วแล้ว เออ
ช่างไอ้ไอ้นั้นอ่ะอ่ะก็ไอ้ ไทยนิยม
อ่ะ
เปี้ยนก็มาถ่ายรูปไปเป็นว่าจะได้เอาตัวอย่างไปทำห้องที่ที่ร้านเป็นที่บ้านตากนะ
อ่ะนะท่านผู้ชม
เออ
เนี่ยของปิงปองเนี่ยปากต่อปากไอ้ที่ขายดิบขายดีอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่หรอก บ้านนี้ทำไอ้บ้านนู้นมาดูดูกันไปดูกันมาก็บอกต่อกันไปทั้งประเทศเขตสยามเนี่ยว่ากันเถอะใช่ไหม
เออ เขาจะถ่าย เป็นจะถ่ายรูปไปคนนั้นก็ว่าสวยเออป้าจ๋าจะทำแบบบ้านยายลองนี่แหละคนนั้นก็จะทำแบบบ้านยายลอง
เออเห็นไหม อ๋อนี่ใช้ผนังนี่เป็นตู้เลย
เออเอออันนี้เป็นตู้
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นในตัวเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ เออ ตู้เสื้อผ้าเลย
เออช่างแต่คนนี้เขาท่าวะเนาะ
ก็ลูกเขยนั่นแหละแน่
เอ้าแล้วเขารับงาน รับเหมาอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรกเป็นผู้รับเหมาแล้วบัดเดี๋ยวนี้สองผัวเมีย ไปทำนอกได้สี่ปีแล้ว
โอ้ไปทำเมืองนอกไปทำอยู่ออสเตรเลีย
เออครั้งแรกก็เป็นผู้รับเหมาแหละสองคนก็ตอนนั้น
เหรอ
ก็ เรียกป้องแหละที่ป้าป้อไม่เนี่ย
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
เออเออ เออ
เออ
ไอ้กระทำไม่เป็นช่างทั้งสองคนเลยแล้ว
เอ้าอีหลังนี้ใช้ฝ้านาโนให้เขาเหรอปุ๊ก เนี่ย
เออ
มันไม่ใช่ขาวควันบุหรี่เนี่ยมันเป็นนาลายนานแคปล่านาโนเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย อ๋อแต่มัน
เพราะว่า
มันจะพลิ้วหน่อยๆเห็นไหมเห็นไหมมันจะพลิ้วนิดๆเห็นปะสังเกตดู มันจะต้อง ต้องตัวธรรมดาดีแล้วไอ้ตัวข้างล่าง เออต้องตัวขาวขาวพันบุหรี่ธรรมดาดีกว่า ไอ้นาโนนี่ใช้ภายนอกมันจะได้ทนกดทนแดด
เมื่อกี้ลูกสาวลูกสาวก็โทรมา
แล้วก็ไม่ร้อน
เออ
เออ
เนี่ยเข้ามานี่มันจะเย็น
เย็นเลยใช่ไหมคะเนี่ยขึ้นมาไม่เห็นมีพัดเรื่องเปิดพัดลมเย็นสบาย
เออ อ้าว
หน้าต่างไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ได้เปิดละแต่ตอนกลางวันนี่จะปิดไว้หมดกลัวนกกลัวนกเข้า
ปกตินะ
นกมันเยอะ
เปิดเย็นสบาย
เจ๊ชื่ออะไรเนี่ยลืมถามชื่ออีกแล้ว
ฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อลอง
ชื่อรองเจ๊รองนะ
อ่า
อ่ามีอะไรก็ คนละแวก ในโซนจังหวัดตากภาคเหนือตอนล่างถ้าอยากมาดูบ้านเจ๊รองก็มาดูได้
เออ ลองตามมูล
เออบ้านอะไรนะ
บ้านทุ่งกระเชาะหมู่สอง
บ้านทุ่งกระชอกหมู่สอง
อ่า
เนี่ยวิ่งมาบ้านเจ๊รองบ้านหลังไหน ขอดูเป็นตัวอย่างหน่อยอยากเห็นของจริงบางทีก็ว่าไป
มีคนมาถามเยอะเลยนะว่าแล้วก็มาถ่ายรูปว่าซื้อมาจากไหนว่าซื้อมาจากลูกเขยบอกว่าสั่งมาจากโคราช อืม
เออมีโคราชที่เดียวเป็นสินค้าอนุสิทธิบัตรผลิตแต่เพียงรายเดียวในประเทศไทยแล้วเป็นหลังคาวัสดุพื้นผนังหลังคาเจ้าเดียวที่ได้อนุสิทธิบัตรนะครับแล้วก็ผลิตส่งออก
เออ ถามว่า เออถามลูกเขยไก่ก็อย่าลูกเขยว่า
ไปทั่วเออีซี
ไม่ไกลหรอกแม่เลยจากเขียนลำตะคองไปแค่ไม่ถึงห้าโลบอกว่าอี
เออ
ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแม่อย่าง
ใช่
อ่า
บางคนโทรมาถามนี่อยู่ไหนอยู่กรุงเทพโอ้ยอยู่สีคิ้วไก่
อืม
เขาส่งกันไปจนถึงมาเลเซียไปถึงบรูไนเขายังว่าไม่ไกลเลย
เออ
บางคนแค่กรุงเทพไกล
ตอนที่เอามาส่งมาส่งนี่เป็นก็ไปเชียงใหม่
คิดใหม่ปะโถเขาค้าขายกันทางออนไลน์แล้ว
เชียงใหม่ก็ไปส่งแม่สอดก็ไปส่งเนี่ยค้นที่มาส่งเนี่ยเป็นบอกว่าไปส่งแม่สอดส่งเชียงใหม่
โอ อืม
อ่า
ใครจะไปคิดถึงว่าหลังคาแผ่นหนึ่งยาวยี่สิบสิบสองเมตรจะค้าขายทางออนไลน์และส่งทางออนไลน์ได้
เออ
เอออ่ะใครจะไปคิดออกใครจะไปคิดถึงเออเอากลายเป็นว่าเฮ้ยสินค้าแผ่นเท่าบ้านเท่าเมืองส่งกันทีเป็นคันรถโหล้อยาวๆส่งไปทั่วประเทศ ส่งไปทั่ว เอ อี ซี ทางออนไลน์ไว้เฮ้ยเออแปลกเห็นไหมเนาะแล้วเจ๊ลองเนาะเออเราก็รุ่นคนรุ่นเดียวกัน
อืม
<laughs> เออคนเก่าคนแก่อ่ะนี่มาดูนี่ อืม เห็นไหม เขาไม่ต้องแขวนฝ้าให้มันอยู่บนหัวเรา ฝุ่นไปกักเก็บ
อ่า
วันดีคืนดีมันก็ระเหยลงมาให้เราดมไปทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวก็เป็นภูมิแพ้กันบ้างเดี๋ยวก็เป็นไซนัสอักเสบบ้าง
เออ
เออเดี๋ยวก็น้ำมูกไหลกันบ้างเหตุไม่ใช่อะไรหรอก คนแต่เก่าแต่ก่อนไม่บ้านทรงไทยบ้านอะไรที่ไม่ตีฝ้ากันนะไม่ค่อยเป็นภูมิแพ้ บ้านสมัยใหม่ต้องไปตีฝ้านู่นตีนั่นตีนี่ตีนี่ตีนั่น
มัน เออ
แล้วก็ไปเอาฝุ่นกองไว้บนหัวมันก็ระเหยลงมาแล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่สังเกตว่าเมื่อก่อนโรคภูมิแพ้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีสังเกตไหม
เออ เออปู่ย่าตายายเรานี่จะไม่จะมาเออเออ
สมัยพ่อเราสมัยแม่เราก็ไม่มีใครแม่ผมก็ไม่เป็นภูมิแพ้ไม่เป็นโรคเห็นป่ะ
แล้วมะเร็งก็มาเยอะด้วยแล้วมาเที่ยวเนี่ยมะเร็งมันมาจากไหนเหรอ
เออ อ่าก็เนี้ยเนี่ยแหละนะนะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ
อืม
ผมก็เลยมานั่งคิดนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกผมเนี่ยนะ
อ่ะ
เป็นภูมิแพ้ แล้วไปนอนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนมันเป็นฝ้าทีบา ผมผมผมนอนนอนไปเสร็จปุ๊บพอตกเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไร ผมปวดไซนัสปวดจมูกจนหัวแทบจะระเบิดพาหามกันไปโรงพยาบาล
เออ
แล้วมาหาสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร ผมก็เลยกลับไปบ้านเพื่อนแล้วผมก็ไปเปิดดูฝ้าบ้านมันน่ะนี่บนฝ้าทีบานะไปไปยกแผ่นขึ้นมาฝุ่นหนาอย่างเงี้ย ผมเลยบอกอ๋อ ฝุ่นบ้านมึงนี่เองนะมันระเหยลงมา เนี่ย ก็เลยตั้งแต่บัดนั้นนะคิดทำยังไงเราจะหาทางไม่ให้คนที่นอนอยู่เนี่ยได้ดมฝุ่น ได้เป็นภูมิแพ้จะได้หายจากเรื่องพวกนี้ นี่คือนี่คือมูลเหตุหนึ่งที่ผมพยายามคิดหาวิธีที่จะผลิต วัสดุ ขึ้นมาเพื่อป้องกันฝุ่นไม่ให้มีฝุ่นบ้านปลอดฝุ่น เสียทีว่างั้นเถอะแล้วก็ประโยชน์ด้วยแล้วก็เย็นด้วยประหยัดโครงเหล็กด้วย ทำเร็วด้วย
เร็วด้วยเพราะว่าเราเราไม่ได้ติฝ้าเราไม่ได้นั้นอ่ะ
อ่าปลอดฝุ่นไปด้วยเนี่ย อ่า
เออ ถ้าเราติดฝ้าอีกใส่ฝ้าอีกมันจะช้าเวลานั้นไปอีกเยอะเลยต้นเออต้นนี้เราไม่ได้ติดเราน้ำก็คือเสร็จเลย
ถูก อ่า
แค่ตกแต่งภายหน่อยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าสีก็ไม่ต้องทา
อืมสีก็ไม่ต้องผ่า
อ่า อ่าไม้เชิงชายก็ไม่ต้องตี
เออ
อ่า เย่าไงวะเนี่ยชีวิต
มันก็เบาเงินไปเยอะเลยนะ
อ่าอ่าเนี่ยท่านผู้ชม
เออ
คนก็จ่ายตังค์เขารู้เดี๋ยวเบาเงินหรือไม่เบาเงิน
เออ
ฟังเอานะไอ้ถ้าถ้าผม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 บอกว่าเบาก็จะหาว่าผมจะจะขายแต่ของอีก
เออ
ถูกไหม เออให้คนเขาใช้ก็พูดเอง อืมพูดไปก็แหมไอ้ชิดมึงจะขายแต่ของมึงมึงก็ยังพูดไปสิ
เราประหยัด เออเราประหยัดติดตีฝ้าห่างเนี่ยเราประหยัดเงินไปเยอะเลย
เออ เออ
เออ นี่ถ้าเรา ไม่มีหลังคาแบบนี้นะถ้าเราใส่ฝ้านะอีกประมาณสองเซนจะอยู่หรือเปล่ามันก็จะไม่อยู่อีก
อ่าใช่
เออ
อ่าถ้าไม่ตีก็มองไปก็เหมือนเล้าไก่อีก
เออ
อ่ากลายเป็น
ก็จะโล่งเออ
เออมันก็กลายเป็นบ้านไม่สวยอีก อืม ก็ร้อนละอุอีกฝนตกมาก็ดังเหมือนกระมังแตกอีก อ่าเวลาแดดออกมาก็ดันลั่นเปี้ยป้าเปี้ยป้าเปี้ยป้าอีกเนี่ย
เออ นี่นี่ไม่ลั่นนะนี่ไม่มีลั่นไม่ไม่ละเออไม่ลั่น
เวลาแดดออกลั่นไหม อ่าไม่ลั่น นะ
ฝนลงนี่จะไม่ได้ยินเลย
อ่า
จะได้ยินแต่น้ำฝนที่มันไหลลงไอ้สายคาแค่นั้นแหละ
อ่า
เออ
ถูกต้อง หลับสบาย
อืมหลับสบาย
<laughs> เออ อ้าวเอาเนี่ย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 มาดูเนี่ยเอา กล้องมันซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็น เนี่ยเขาไม่ได้มาเหมือนเราเราก็ถ่ายไปเขาดูเอา
เออ แต่คนมาถ่ายรูปเยอะเลยเด้อ
เหรอ
เออเขาว่า ช้าจะเอาบ้างเนี่ย
โอ้เนี่ยนาเนี่ยนาโนเนี่ย
คนที่มาถ่ายรูป
นวัตกรรมนาโน
ก็ถามนะว่า ยายร้องเย็นหรือเปล่าเย็น ขึ้นไปดูเลยอย่า
เหรอ
เออก็บอกให้เขาว่า ขึ้นไปดูเลยเย็นอากาศเย็นดี
เออ อ้าวงั้นก็ ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าจะไปจังหวัดอื่นๆจะถ่ายตามไปถ่ายตามไปดูผลงาน มาให้ท่านผู้ชมได้เห็น จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาขับรถตามไปดูเนี่ยผมพา ท่านมาดูทางออนไลน์ทางคลิปแล้ว นะครับ ขอให้จงเชื่อมั่น ว่า Make in Thailand คนไทยทำส่งออกไปทั่วโลก มันมีที่ไหนอ่ะปะโทวางแปรห่างสี่เมตรคนขึ้นไปเดินสามสี่คนไม่หักอ่ะไม่มี ไปหาดูไม่มีเชื่อผมมีปิงปองเจ้าเดียวที่ทำได้จริงไหมเจ๊รอง
จ้า
เออนั่น สวัสดีครับ